ブラナットプロダクション。
นักศึกษาครับถึง session ที่เราจะมาลอง IS แต่ละตัวให้ดูนะครับว่า ถ้าตาม instruction manual ของตัวแต่ละเครื่องที่มีให้มานั่นนะพอทำแล้ว มันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะสาธิตเทคนิค slow inspiratory deep breathing with SMI ให้ดูก่อนนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนว่าทำอย่างไรนะครับ หายใจเข้าช้าๆ ให้ได้ sequence ที่ diaphragm lower costal lateral costal แล้วค่อยตามด้วย ตัว upper chest นะครับ เราสังเกตนะ หายใจเข้าออกสบายๆก่อนนะครับ เมื่อคนไข้สิ้นสุดการหายใจเข้าปกติ สั่งให้คนไข้สูดช้าๆ สูดช้าๆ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 ดีมากดีมากดีมากสูดเข้าอีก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 ดึงลมเข้าอีกสูดอีกอีกอีกดึงลมเข้าต่ออีกนิดนึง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 ผ่อนออกยาวๆครับ เห็นไหมครับ จังหวะที่สูดเข้า ผู้ป่วยควรที่จะเกิดการเคลื่อนไหวของ abdominal ออกมาก่อน คือจะเห็น diaphragm ตามด้วยตัว lateral costal อาจจะเห็นหรือไม่เห็นตัว lower costal และอาจจะเห็นหรือไม่เห็นตัว lateral costal แล้วคุณจะเห็นว่าพอจังหวะสุดท้ายดึงเข้าลึกจริงๆ ถึงจะเห็นการยกอกนะฮะ คราวนี้ถึงแม้ว่า ผู้ป่วยจะดึงลมเข้าไปจนรู้สึกว่ามันเต็มปอดแล้ว แต่ผมยังสั่งให้คนไข้ ดึงลมเข้าต่อ ดึงเข้าอีก ดึงเข้าอีก นั่นหมายความว่า คนไข้จะยังคงพยายามใช้กล้ามเนื้อหายใจเข้าเนี่ย ให้เกิด effort อยู่เรื่อยๆนะฮะ ตรงช่วงจังหวะที่ไม่มีลมเข้าแล้ว หรือลมเข้าแต่น้อยมากช่วงท้ายๆที่ผมสั่งต่อเนี่ย เราเรียกมันว่า sustain maximum inspiration ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับคำว่า breath holding หรือกลั้นหายใจนะ เพราะถ้า breath holding หรือกลั้นหายใจน่ะหมายความว่าสมมุติอ้าวหายใจเข้าสิครับอ้าวหยุดหายใจกลั้นไว้ แล้วผ่อนออก คุณเห็นไหมฮะ พอตอนจังหวะที่บอกให้เขาหยุดหายใจหรือกลั้นไว้เนี่ย กล้ามเนื้อหายใจเข้าทั้งหมดเขาจะหยุดทำงาน แต่คุณไปปิด glottis แล้วขังลมไว้กักลมไว้ในปอด แต่ SMI หรือ Sustain Maximum Inspiration คือการให้เขาพยายามหายใจเข้าต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าปริมาตรปอดมันจะถึง TLC แล้ว ดึงเวลายืดต่อยืดต่อไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้คือค่อยเรียกว่า SMI นะครับ คราวนี้เมื่อคุณเข้าใจเทคนิคแล้ว คุณจะรู้ว่า feedback ที่เกิดขึ้นนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นถ้าเป็นกลุ่ม flow feedback คุณ subject คุณจะได้รับ feedback นั้นเฉพาะตอนที่มีลมไหล ถ้าในช่วง SMI feedback นั้นมันจะไม่เกิดครับ เพราะมันอาจจะไม่มีลมไหลหรือไหลน้อยมาก จนไม่สามารถ อุปกรณ์ IS ต่างๆ ไม่สามารถให้ feedback กลับคืนมาได้ นะครับ คราวนี้เรามาลองที่ Clinifold นะครับ เรามาลองกันที่ Clinifold <coughs> ผมจะตั้ง ให้อาสาสมัครเนี่ย สูดที่ 100 นะครับ แล้วลองเดี๋ยวลองสูดเร็วๆก่อนนะครับ ถ้าสูดเร็วที่ 600 จะเกิดอะไรขึ้น เราจะใช้ในปฏิบัติการเราจะใช้ mouthpiece bacterial filter แล้วก็ short corrugate tube ตรงนี้เป็นของใครของมันนะครับ ใช้เสร็จแล้วมันจะมีซองแบบนี้คุณต้องเสียบมันไว้เสมอเพื่อไม่ให้ตัว mouthpiece เนี่ย ไป contaminate กับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วควรเขียนชื่อไว้บนซองนะครับ ควรเขียนชื่อไว้บนซองนะครับ แล้วก็ติดตัวใส่กระเป๋าเสื้อตลอดการทำปฏิบัติการ มิฉะนั้นเดี๋ยวคุณเอาไปจิ้มซองคนอื่นนะครับ เป็นเหมือน น้ำพริกเกลือนะครับจิ้มด้วยกันไปเรื่อยอันนี้ไม่โอเคนะครับเดี๋ยวจะแพร่เชื้อโรคนะครับ
แพร่เชื้อโรค
เดี๋ยวเราลองให้ ใช้ตัว Clinifold นะครับ เดี๋ยวให้คุณบุรณัทนะครับทำการฝึกหายใจเข้าลึกเหมือนเมื่อสักครู่ที่เราได้ทำกัน แต่ตอนนี้เราจะมีอุปกรณ์ช่วยให้คุณบุรณัทเห็นว่า เราทำได้ลมที่ช้า หรือเร็วเท่ากับที่เราตั้งไว้ไหม ตอนแรกเดี๋ยวผมจะลองให้ลมน่าจะค่อนข้างเร็วนะครับ ประมาณ 600 แล้วลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับรูปแบบแผนการหายใจของเรานะครับ ผมจะปรับที่ 600 ก่อนนะ ดังนั้นถ้าเวลาที่คุณบุรณัทเนี่ยสูดหายใจเข้าได้ 600 มิลลิลิตร per second เนี่ยเหรียญสีเหลืองจะมาอยู่ที่หน้ายิ้มพอดีเดี๋ยวลองจับดูแล้วก็ลองสูดนะครับ ลองสูดเองนะครับ ตอนนี้ที่ 600 นะครับ หายใจเข้าออก เข้าทางปากออกทางจมูกสบายๆ สูดเข้าลึกครับ สูด เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ปรับไปที่ 600 นะ สูด เห็นไหมครับ อีกรอบหนึ่งถ้า 600 เป็นไงเอาสูดผ่อน คุณจะเห็นว่าช่วงเวลาที่ ผู้ป่วยหรือว่า subject เราเนี่ยดึงเหรียญขึ้นไปได้นะ ให้ได้ถึง 600 มิลลิลิตร per second มันสั้นมาก บางทีอาจจะไม่ถึง 2 วินาทีด้วยซ้ำเมื่อกี้น่าจะแค่มัน 1 วินาทีกว่าๆและหลังจากนั้นแล้วเหรียญตกแล้ว นั่นหมายความว่า feedback ก็ไม่เหมาะสม จะ slow ก็ไม่ slow ได้ตามเทคนิค คราวนี้ผมจะลองปรับใหม่กลายเป็น 100 นะครับ ปรับใหม่กลายเป็น 100 นะ หายใจเข้าออกสบายๆนะครับ แบบยังไม่ดึงลึกนะ อันนี้คือหายใจ VT ปกติเห็นไหม คือนิดเดียวเหรียญก็ขึ้นละ เนี่ยแสดงว่าตอนที่คนไข้หายใจเข้าปกติเนี่ย flow ขาเข้าก็ประมาณ 100 คราวนี้เดี๋ยวเราลองให้คนไข้สูดลึกนะครับ สูดลึกครับ สูดดีมาก ตรงนี้ขยายออกมาเยี่ยมมาก อีกอีกไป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 อีกผ่อนออกครับ สูดไปเรื่อยๆอกข้างอกข้างขยายขยายสูดอีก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 อกบนดึงอีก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 ผ่อนลงครับ เดี๋ยวขอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าหายใจสบายๆก่อนนะครับถ้าสองครั้งต่อกันอาจจะเหนื่อยได้ หายใจเข้าออกสบายๆก่อนนะ พร้อมสูดลึกครับสูดอกข้างอกบนสูดต่อต่ออีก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 ผ่อนออกสบายๆครับ นักศึกษานะครับจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีอยู่2ช่วงนะครับคือช่วงที่มีลมไหลเข้าแล้วคนไข้หรือ subject เราสามารถที่จะ maintain flow คงระดับอัตราการไหลตอนขาเข้านี้ได้ที่ 100 มิลลิลิตร per second เหรียญสีเหลืองก็จะขึ้นมาอยู่ที่หน้ายิ้มแล้วอยู่นานด้วยฮะเห็นไหมครับเมื่อกี้ถ้าไปนับดูก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 5-6 วินาทีนะครับซึ่งมันตรงตามเทคนิคที่เราอยากได้คือเราอยากได้ slow inspiratory flow แล้วเมื่อคนไข้ไม่สามารถที่จะสร้าง flow ได้ที่ 100 มิลลิลิตร per second จะเห็นว่าเหรียญจะเริ่มตกลงมาและขยับเล็กๆน้อยๆหรือแทบไม่ขยับเลย ช่วงนั้นคือช่วงที่ ลมเต็มปอดแล้วหรือแทบจะเต็มปอดแล้วเพราะฉะนั้น flow ไหลเข้ามันจะเหลือน้อยมากถ้าไม่มี flow เลยเหรียญก็จะไม่ขยับเลยช่วงนั้นเนี่ยคือช่วง SNI ดังนั้น IS จึงให้ feedback เฉพาะตอนที่มี flow ไหล นะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ แล้วถ้าเราต้องการให้คนไข้ slow flow ก็ควรที่จะเลือกอุปกรณ์หรือปรับตัว feedback ให้ได้ slow flow จริงๆอย่างที่เราทำไปแล้วเมื่อกี้จะเห็นว่า 600 กับ 100 ต่างกันมากนะครับ เรามาที่อุปกรณ์ตัวถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัว Respirex ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณบุรณัทนะฮะ สูดแล้วดึงลูกปิงปองประมาณกลางลูกนะครับขึ้นมาที่ขีดแรกขีดแรกนี่คือประมาณ200นะครับเดี๋ยวลองดูนะลองจับดูนะลองดูนะส่วนคนที่เป็น PT เราก็จะไกด์ เราเคยฝึกกับเขาเราจะไกด์ว่าตอนนี้ให้โซนนี้นะตอนนี้โซนนี้นะตอนนี้ตรงนี้นะนะครับหายใจเข้าออกสบายๆก่อน ค่อยๆสูดลึกนะครับสูดลึกดึงเข้าไปอีกเข้าไปอีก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 ผ่อนครับ เห็นไหมถ้ามันเป็นลูกบอลนะฮะเดี๋ยวดูอีกรอบนะครับช้าๆนะหายใจสบายๆก่อนนะ เนี่ยตอนหายใจเข้าปกติเนี่ยลูกบอลก็ยกขึ้นประมาณ100นะครับก็จะสอดคล้องกับตัว Clinifold เมื่อกี้เลย ออกสบายๆพร้อมแล้วค่อยๆสูดลึกครับสูดลึกใช่คงลูกบอลไว้ประมาณนั้นดีมากดึงลมเข้าที่ท้องก่อนดึงให้ทรวงอกด้านข้างขยายดึงลมเข้าอีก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 ครับอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงไปต่อครับดึงลมเข้าอีกอีกนิดหน่อยอีกอีกอีกดึงไปเรื่อยๆอีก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 ผ่อนออกครับ เหมือนกันเลยนะครับกับ Clinifold เมื่อกี้คุณจะเห็นจังหวะที่ลูกบอลลอยขึ้นคือตอนลมไหลเข้าและจังหวะที่เป็น SMI ช่วงท้ายบอลมันจะขยับน้อยมากหรือแทบไม่ขยับนะครับครับนักศึกษาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ชิ้นถัดไปนะครับก็คือ Air Life Air X นะฮะตัวนี้ต่ำสุดที่ได้คือ210 มิลลิลิตร per second นะครับตอนนี้แล้วสูงสุดที่ได้คือ 1,400 นะครับเราจะลองให้คุณบุรณัทสูดกันที่ feedback 1,400 มิลลิลิตร per second นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมปรับไปที่ 1,400 ละ แล้วดูว่ามันได้ feedback แบบไหนนะครับ ทำเหมือนเดิมนะฮะหายใจเข้าเหมือนเดิมครับ อาจับเองก็ได้ครับจับเองจะได้สบายๆหายใจเข้าออกสบายๆ สูดลึกสูดผ่อนออก เดี๋ยวทำใหม่นะครับเดี๋ยวดูชัดๆนะว่าพอ subject เราพยายามที่จะดึงลูกบอลให้ได้ flow 1,400 แล้วคุณจะเห็นการเคลื่อนไหวของทรวงอกแบบไหนนะครับ ออกสบายๆเอาพร้อมสูดสูด ไปอีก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 ผ่อนลงครับ คุณเห็นไหมครับว่า สั่งปุ๊บอกยกปั๊บ SCM ขึ้นเกร็งเป็นลำเลยแล้วความรู้สึกเมื่อเทียบกันกับเดี๋ยวเราลองทำ flow 200 กันดูนะครับแล้วบอกความรู้สึกว่าเป็นยังไงนะครับว่าแต่ละอย่าง effort ต่างกันไหม ตอนนี้อยู่ที่210นะฮะตั้งไว้ที่210เดี๋ยวทำเหมือนเมื่อสักครู่นะฮะ หายใจออกสบายๆเข้าออกสบาย พร้อมสูดลึกสูดช้าๆเข้าลึกๆดึงลมเข้าอีกดีมากท้องมาข้างมาอกมาดึงเข้าไปอีกอีกเร็วอีกน้อยอีกน้อยนะอีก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 ผ่อนออกครับ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้าออกสบายๆ สูดลึกครับช้าๆสูดช้าๆนะดีมากดึงลมเข้าเรื่อยๆดีมากชายโครงดึงออกค่อยๆดึงออกค่อยๆดึงเข้าลึกอีกอีกอกยกดึงอีกอีกอีกต่ออีกนิดนึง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 ผ่อนออกครับ เป็นไงฮะถามความรู้สึกมันต่างกันยังไงครับ
ก็อันแรกนะครับที่1,200
1,400
1,400ก็คือเหมือนดึงลมปุ๊บหมดเลย หมดปอดเลย
เข้าเต็มปอดเลย
แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันใช้คอเยอะมากรู้สึกว่าแบบ ตอนหายใจมันจะแบบปุ๊บขึ้นไปเลย
มันจะใช้ตัว upper chest ในการดึงลมเข้าซึ่งจริงๆแล้วเราอยากได้ทางโซน lower lung มากกว่านะครับแต่พอเราปรับมาที่200แล้วเป็นไงครับ
มันรู้สึกว่าคือมันด้วยมันไม่ต้องออกแรงเยอะมากมันก็เลยแบบมันไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ไปได้เรื่อยๆแล้วเราก็จะเห็น feedback ว่าเฮ้ยเรายกลูกบอลได้นะครับแล้วก็ลมจะค่อยๆเข้าด้านล่างก่อนแล้วเราค่อยมาใช้ตัวข้างบนทีหลังนะครับถามว่า
ๆครับ อ่า ครับ
deep breathing เนี่ยต้องใช้ทุกส่วนไหมต้องใช้ทุกส่วนนะครับแต่ต้องให้ได้ sequence นะฮะคราวนี้เรามากันที่พระเอก นะครับหรือว่าตัวร้ายของเราไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ายังไงนะครับตาม instruction manual ของตัว Triflow ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะครับเขาจะบอกว่าให้สูดลูกบอลลอยลูกที่1หรือลูกที่2ให้ขึ้นนะครับแล้วพยายามดึงให้ลูกบอลเนี้ยขึ้นยาวนานที่สุด อ่ะลองทำตามที่เขาสั่งครับโดยที่ผมจะไม่ ให้ feedback อะไรเลยนะครับ ให้ดึงให้ได้ 1-2 ลูกนะครับ อาจจะไม่ถึง2วินะแล้วดูนะดูอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นไงครับ เหมือนเถียงกันคอเป็นเอ็นเลยนะครับอกยกขึ้นทันทีนะครับอีกครั้งครับลองดูครับ แล้วมีบางคนนะฮะ จะสั่งให้คนไข้ดึง3ลูกขึ้นพร้อมกันไหนลองทำสิครับว่าถ้า PT คนนั้นนะครับจะจับคนไข้ทรมานบอกว่ายก3ลูกครับพี่จัดการเลยครับลองดูครับ ดูให้ชัดๆอีกรอบครับพี่ลองครับ ผมขออีกสักรอบได้ไหมครับพี่ลองดูครับ ดึงต่อครับดึงต่อลงอีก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 เป็นไงฮะ
ปวดคอครับ
ปวดคอครับกว่า subject จะดึงลมเข้าให้ได้ flow ที่สูงเท่า feedback ที่เครื่องจะให้ จะสังเกตว่ามาทั้งขโยงเลยนะฮะยกขบวนมา upper chest คอก็มา upper trap มา pec มาเกร็งไปหมดแล้วลมมันจะลงด้านล่างได้อย่างไร เราต้องการปริมาตรที่สูงดังนั้นจึงต้องมี sequence ที่ให้ลมลงไปสู่ปอดโซนล่างที่มีเนื้อปอดเยอะก่อนนะครับเพื่อให้มันเติมเต็มจริงๆแล้วค่อยมาดึง volume ช่วงท้ายๆด้วยตัวอกบนนะครับ ก็เก็บที่เขาไว้ในตู้นะครับ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะลองที่ตัวโค้ชกันนะครับ ในตัว ปฏิบัติการใช่ไหมฮะผมจะมีให้คุณลองคำนวณ target volume ไว้นะครับจากค่า ideal body weight คำนวณมานะครับแต่ถ้าหน้างานเราไม่ได้คำนวณ ideal body weight ไม่ได้สร้าง target volume ไว้ก่อนแต่คนไข้อาจจะหลังผ่าตัดมาปอดเขาอาจจะไม่มีแรงดึงลม อาจจะทำให้ได้ปริมาตร IC เนี่ยลดลง ถ้าเรามีโค้ชนะครับโค้ชก็จะเหมือน spirometry ตัวหนึ่งที่จะบอกว่าคนไข้ดึงลมเขาได้เท่าไหร่เราอาจจะลองให้เขาดึงก่อนนะครับสูดลมเข้าก่อนจาก FRC แล้วดูซิว่าเขาทำได้ประมาณเท่าไหร่ แล้วค่า predict ก่อนที่เขาจะไปผ่าตัดเราจะมีค่า spiro อยู่แล้วว่า มันได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของตรงนั้นนะแล้วตอนวันนี้เราจะให้ feedback ที่ target volume ที่เท่าไหร่ นะครับอาจจะไม่ใช่แบบเอา 100% จากที่เขาเคยทำได้ก็เขาทำได้เท่าไหร่เราจะบวกเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงเพื่อให้เหมือนคนไข้ได้พยายามที่จะเอื้อมถึงเป้าหมายอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรามาลองดูนะครับว่า คุณบุรณัทจะทำได้ volume ประมาณเท่าไหร่นะครับตอนนี้โดยที่เราอาจจะไม่สนใจ flow เพื่อที่เราจะตั้ง target volume ก่อนนะครับ หายใจเหมือนเมื่อสักครู่นะครับเข้าออกสบายๆก่อนนะ สูดลึกครับช้าๆสูดลึกดึงลมขึ้นไปช้าๆดึงขึ้นไปอีกอีกอีกดึงขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับอีกนิดนึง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 อีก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 ไปอีกไปอีกผ่อนลงครับ ครั้งแรกเมื่อกี้นะครับจะเห็นว่าคุณบุรณัททำได้ประมาณ 1,500 ซีซีนะครับ 1,500 ซีซีนะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราลองสูตรนะครับเหมือนเมื่อสักครู่แต่ตอนนี้เราต้องลองดูว่า เหรียญเนี่ยให้มันมาเลียดเลียดอยู่ที่เส้นล่างนะครับมันจะได้เป็นอัตราการไหลที่ช้าๆนะครับเดี๋ยวลองดู แล้วก็พยายามให้ขอบล่างของตัว เค้กสีเหลืองเนี่ย
ครับ
มาแตะตรง เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับคือที่ประมาณ 1,500 ซีซีหายใจเข้าออกสบายๆนะครับ พร้อมนะพร้อมสูดลึกช้าๆครับสูดลึกช้าๆไปเรื่อยๆนะขอท้องก่อนเนาะมาเรื่อยๆดีมากดีมากเข้าไปอีกดึงเข้าไปอีกขอด้านข้างนะครับชายโครงบานออกมาดึงขึ้นด้านบนให้สุดสุดสุดผ่อนลง หายใจออกทางจมูก เยี่ยมมากรอบต่อไปจะมีให้ค้างไว้ตอนท้ายนะครับให้ดึงลมต่อเนาะเดี๋ยวนะ ลองใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับดูเหรียญนะครับ ให้อยู่ขอบล่างนะ พร้อม สูดครับช้าๆดึงลมเข้าท้องดันออกมาเลยสูดเข้าสูดเข้าสูดเข้ามาเรื่อยๆอีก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 ดีมากดีมากดีมากอีกนิดนึงนิดนึงไปต่อไปต่ออีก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 ผ่อนออกครับ ดีมากเดี๋ยวทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ พร้อม สูดลึกสูดไปต่อไปต่อไปต่ออีกนิดนึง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 ผ่อนออกครับ เห็นไหมครับ พอ โค้ชเนี่ยมันจะให้ target volume แล้วก็ให้ตัว flow feedback ไปในพร้อมๆกันนะครับมันก็คนไข้ก็จะดูได้ทั้งสองอันพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้สุดท้ายครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ BreatheMax ในฟังก์ชันของ IS นะครับการตั้ง IS ใน BreatheMax เนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะแตกต่างจากอุปกรณ์ทุกตัวเลยคือว่าเมื่ออุปกรณ์ชิ้นนี้ให้ threshold pressure ดังนั้น คนไข้จะต้องสร้าง negative pressure ใน pleural cavity จน transmit มาสู่ตรง lung เนี่ยให้ชนะตัว pressure ที่เราตั้ง แต่เราจะใส่ไปเท่าไหร่เราคงไม่ใส่เยอะเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อหายใจเข้านะครับเราใส่เพื่อแค่เป็น feedback คุณอาจจะใส่แค่2เซนติเมตรน้ำ3เซนติเมตรน้ำก็ได้หรือ4เซนติเมตรน้ำก็ได้นะครับขอให้ไม่หนักเกินไปสำหรับคนไข้เราต้องการแค่ ตัวเสียงปุดๆของน้ำเพื่อเป็น feedback ให้เราแต่ถ้าเราตั้ง pressure ตรงนี้ ให้สูงสักหน่อยสัก3หรือ4ดังนั้นหมายความว่า เราจะมี negative pressure ที่ค่อนข้างแรงพอที่จะไป re-expand ตัว alveoli แต่ในขณะที่ตัวอื่น มันจะไม่มี threshold pressure จะอาศัย slow flow อย่างเดียวแต่ตัวนี้สิ่งที่จะได้คือได้ slow flow และได้ตัว threshold pressure ที่จะช่วยดึงขยาย นะครับได้ pressure ที่ negative pressure ที่สูงกว่าตัวอื่นและกำหนดได้ด้วยนะครับเพื่อ re-expand lung นะครับ เดี๋ยวรบกวนจับมือไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำกันแค่ประมาณ3เซนติเมตรน้ำนะครับ เมื่อเราเช็คปลายท่อแล้วว่ามันอยู่ที่ขีดล่างพอดีเราก็สามารถที่จะเติม น้ำได้เลยอันนี้ผมใส่ไปเกินนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร ตอนนี้อยู่3เซนติเมตรน้ำนิดๆนะครับ ปิดให้สนิทนะครับตอนนี้ น้ำก็จะเห็นระดับน้ำประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อท่อเฉียงเพื่อใช้ในการดูดนะครับ วิธีการสูด pattern เหมือนกันเลยครับ pattern เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้สูดแบบเร็วๆก่อนแล้วดูว่าน้ำมันปุดแบบไหนนะครับเดี๋ยวจับขวดเองนะครับ จับอย่างนี้ได้ไหมจับนะครับโอเคเพื่อให้เห็นน้ำนะครับลองสูดเร็วๆนะครับสูดเร็วๆ เห็นไหมอกก็จะยกเหมือนกัน นะครับเร็วกว่านี้ลองสูดเร็วๆกว่านี้ เหมือนกันกับตอนเราใช้ไตรโฟเลยหรือปรับที่ 1,400 ของ Airlight Air คราวนี้เราจะ feedback คนไข้ใหม่ เราจะค่อยๆให้สูดลมเข้าอย่างช้าๆเหมือนที่เคยทำนะครับโดยเริ่มจากที่ท้องก่อนนะครับดึงลมเข้าท้องจะป่องแล้วชายโครงจะเริ่มขยายออกมาแล้วค่อยยกอกตอนท้ายทำอย่างช้าๆนะค่อยๆกันไปนะครับ หายใจเข้าออกสบายๆเข้าจมูก เข้าปากออกจมูกก่อนสบายๆเข้าปากออกจมูกสบายๆพร้อมนะ สูดลึกครับช้าๆดึงลมเข้าให้มันปุดช้าๆเยี่ยมมากไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอีกอีกอีกไปเรื่อยๆครับดีมากดีมากซี่โครงบานหน้าอกยกไปอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงเยี่ยมเยี่ยมไปอีกอีกอีกต่ออีกนิดนึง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 อีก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 ผ่อนออกครับ เดี๋ยวพักก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มยกที่2หายใจเข้าทางปากออกทางจมูกสบายๆ คราวนี้ขอเสียงปุดน้ำที่เบากว่าเมื่อกี้นะเอาแบบช้ากว่าเมื่อกี้นะครับให้ปุดช้ากว่านี้นะ เข้าออกสบายๆก่อนนะ พร้อม สูด ลึกๆช้าๆปุดๆช้าๆเยี่ยมมากไปช้าๆเลยดีมากดึงช้าๆดึงช้าๆไปยาวๆลากไปขอท้องมาก่อนดีดีดีดึงไปเรื่อยๆเลย ดึงไปอีกอีกเยี่ยมมากเยี่ยมมากขอด้านข้างขออกครับคราวนี้ดึงมาเลยดึงมาเลยอีกนิดนึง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 ไปอีกต่ออีกหน้าอีกหน่อยนึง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 ดึงอีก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 ผ่อนออกครับ เป็นไงครับ ยาวไหมฮะ สุดๆนะครับ ยิ่งเรา extend inspiratory time ออกยาวเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าเราเพิ่มโอกาสที่จะทำให้ปอดที่ลมเข้าได้ยากเข้าลมเข้าได้ช้า distribute ไปถึงมัน ลมก็จะเข้าได้ เราก็จะได้ตัว collateral ventilation ด้วยนะครับ อ่ะแล้ว pressure ที่ได้ จะสูงกว่า pressure ที่เปิดปอดปกติ โดยที่ไม่มี threshold นะครับ เห็นไหมว่ามันก็จะมีประโยชน์เพิ่มขึ้นอีก อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราหายใจเข้าผ่านน้ำนะฮะ เราจะได้ความชื้นไปด้วย ก็จะลดอาการคอแห้งของคนไข้เวลาฝึกหายใจลึกไปด้วยในตัวนะครับ โอเคครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงว่า เอ๊ะ แล้วเวลาที่คนไข้ need oxygen therapy อยู่เนี่ย เราสามารถที่จะ ใช้ oxygen therapy ฝึกได้เลยไหมนะครับ จริงๆใช้ได้เลยนะครับ จริงๆตัวนี้เราจะต้องเติมน้ำนะครับ ให้อยู่ในระดับนะฮะ แล้วเราก็จะได้ความชื้นจากตัวแท้งตัวนี้แทน แล้วพอเราเปิด flow นะครับ ให้คนไข้นะครับ อย่างอุปกรณ์ตัวที่มี flow จะเห็นว่าจะมีตัว ออกซิเจน pipeline ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ตอนที่เราฝึกคนไข้ให้ฝึกหายใจลึกเนี่ย คุณสามารถที่จะต่อ ออกซิเจนไลน์เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเปิด flow ตาม instruction manual ซึ่งมันจะบอกว่าถ้าเราใช้ flow ที่ 100 นะครับ ถ้าเปิดออกซิเจน ด้วย flow เท่านี้ คนไข้จะได้ FiO2 ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ต้องกลับไปดู manual นะครับ หรืออุปกรณ์บางชิ้นนะครับ อย่างเช่นตัวโค้ชเองนะฮะ โค้ชเองก็จะมีตัวรูต่อออกซิเจนข้างหลังเช่นเดียวกัน แบบนี้นะครับอ่ะเราก็ต้องไปดู instruction manual ของตัวโค้ชว่าเปิดออกซิเจน flow เท่าไหร่ แล้ว flow ที่ทำให้อยู่ในหน้ายิ้มเนี่ยประมาณ 200ถึง600อ่ะมันจะได้ FiO2 เท่าไหร่นะครับ เพื่อให้ FiO2 ที่ได้เนี่ย match กันกับตอนที่คนไข้ resting นะฮะ คือตอนที่ไม่ได้ฝึกครับ หรือถ้าเป็น Big Mac นะฮะ Big Mac เราจะใส่ตัว ออกซิเจนเข้าไปยังไงนะครับ ท่อเฉียงเป็นตอนดูดใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นตอนเข้านี่เลยฮะ เปิดออกซิเจน flow ไว้ ตัว corrugate tube ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น reservoir ที่กักออกซิเจนไว้ก่อน พอคนไข้สูดก็จะดึงเอาออกซิเจนที่กักไว้อยู่ในนี้เข้าไปพร้อมลมหายใจ แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่หายใจเข้า ออกซิเจนที่เติมลงมาก็จะได้ด้วยนะครับ ถ้าเราอยากได้ reservoir ที่เยอะกว่านี้เราก็ต่อ corrugate tube ที่อาจจะยาวกว่านี้ 2 เท่า corrugate tube ท่อสั้นมาตรฐานแบบนี้ 1 ท่อนจะได้ตัว volume ที่เป็น reservoir ประมาณ 50 cc ถ้าคุณอยากได้ 100 คุณก็เติมไปเป็น 2 ท่อนคือเป็นท่อที่ยาวขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ตัวออกซิเจน therapy ในระหว่างที่คนไข้ฝึกหายใจลึก หรือแม้แต่กระทั่งทำ IMT นะครับ จากตัว BitMax ก็สามารถที่จะเติมออกซิเจนได้เช่นเดียวกันนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้นักศึกษาเข้าใจในตัวอุปกรณ์ IS แล้วก็เทคนิคการใช้ การหายใจในขณะที่ใช้ IS นะครับ โชคดีครับนักศึกษาทุกคน สวัสดีครับ